โอ้ยอ่ะ
อ้าวขึ้นนี่อ่ะหมอลำหมอนา เออเออ
<laughs>
เออสุขาวิลาเออนั่นนั่นเอ้า
โอ้คือมวนแท้ ฮะบ่จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโอ้
มาไหน ฮะ
ยเด้อ คือบ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันนั่งร้องเพลงอยู่นี่
กำลังมวนเบิ้งเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเด้งนับนับ จะจะจะเห็นบ่
โอ
อาสู้เขาละเออ
้ ไปกันไปกันไปกัน
อ้าว
รู้จักเฮ็ดเวียกก็เห็นมาคำเลยได้คนมาแต่ไห้แต่หน้าก็เมื่อยมันร้องเพลงเฉยอยู่
ห่วยก็สิให้ม่วนแน่ว่าได้บ่ต้อมเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้นะ
ม่วนซื่อได้อยู่ติ
เอ้า
ม่วนดีดิบดีดอกซื่อน่ะ
เป็นหยังร้องเพลงมันจำเป็นหยังต้องมีม่วนอย่างอื่นก็ม่วนซื่อๆนี่แหล้ว
มันมีแนวเย็นๆมาตั้งบ่มีแห้งผัวเฮ็ดการเฮ็ดงานมาเนี่ยน่ะ
เอา มาม่วนบ่ได้ว่าสิมากินเหล้า เป็นหยังต้องมีแนวแก้บ้าติว่ากูมาร้องเพลงมาเต้นม่วน
โอ้ย
ยากอีหยังนำเด้อเนี่ยเอา
เปิดเพลงมาด้วยสวัสดี ลินน้ำกันตัวกินน้ำกัน คำแล้ว
บ่ได้ไปตลาด
ไปหาปลากระสองมือไม่ได้ปลาสักเทื่อ
ไปเอาไม้เด้อมือน่ะ
เมื่อยแล้วสิเป็นใครยันลงน้ำนี่แหละ
บ่ต้องว่านแหเอาเบ็ดไปใส่เอาเอาด่างไปกลางเอาก็ได้ โอ้คักเนาะ
เอา เลิกงานแล้วก็มวนตัวเนาะ
โอ้
โอ้ยอย่ามึงเอ้ยมาสิโอยแอวอย่างงี้นี่ หมอลำบ่แม่น
หมอลำเขากำลังโอ้ยมึงเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยเบิ้งนี่เบิ้งเบิ้งเขากำลัง
มึงสิ เขาบ่ได้ห้อง เขาบ่ได้อ้อยอ้อยอ้อยคือมึงดอก
เดี๋ยว
หมอลำเขาเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเดี๋ยวมันอ้อยอ้อยยังอีกหมอลำมันแม่นอ้อยอ้อยยังห้องมันมวนนะตัว เราเข้าปากให้มันมวนซะหน่อยนึงแน่มันอ้อยอ้อยอย่างปวดดอกกระเดี่ยเลย
ก็ร้องบ่เป็นแต่ว่าอยากม่วนเข้าใจบ่
เอาสักบทบาทบท ได้มอบให้หนึ่งผลงานเพลง อย่าให้เดี๋ยวเฝ้าแต่ไม่เท่าร้องเพลงนะโอ้ เสียงนะสุดยอด
เอาซั่นเอา
ร้องซะก่อน
บ่เดี๋ยวสิเป็นหางเคียงให้ซั่น เอาเอาเร็ว
กินซะก่อนแม่
ยกดูลายมาพี่
มันจะเป็นยากกูกินแต่กูแค่ได้กินอยู่โอ้โอ้
อย่าเกินไปต้อมอย่าเกินไป เอา
อยากฟังเพลงหยัง เต้ยโศก
เอาอย่างเอาเลยเป็นอย่างเอาเอาไปเลย
โอ้ยากถงว่ะ มันมีแต่แน่เต้นอะไรแบบนี้ ฮะ หมดเรื่องไม่ตื่มกันคนละ20 บาท โอ้ยอ่ะ เป็นยังไงล่ะ บอกแล้วกูบอกแล้วเสียงกูมันม่วน เสียงกูมันม่วนน่ะนะ พอแต่โอ้ยเนาะขึ้นแล้วก็ เห็นบ่น่ะ ฟังนี่แม่เบาเลยน่ะ
ขึ้น
หมอลำเก่าเนาะ
ขึ้นดังเลย
เห็นบ่น่ะ มันม่วนแม่นบ่ล่ะ เห็นบ่ ก็นี่ เอาลองที่ละเอา ลอง
ไอ้พ่อลองกันเลยลองก่อนลองก่อน
กินว่าบานเราพ้นรถกินอะไร บ่ได้จงให้เจ้าของเราจักบ่เป็กสองเป็ก
ให้แก่น้ำแน่
ร้องให้มันถือขี้ร้องเพลงนั่นน่ะ เวลาเมานั่นน่ะ โอ้ยน้อคือ
เอาลองไหม
โอ้ยเออน้อ
ลองให้มันเสียงดีๆแล้ว
มันจบแล้ว มันม่วนเพลงนี่
ว้าว
บนบังไฟเดือนหก โอ้โห โอ้
โอ้ยมากูลองดูมากูลองดู
ไม่ยัง
มาลองดู
ฮะ ไม่ยัง
มาให้กูลองดูท่อนนี้กูมักท่อนนี้กูมัก
กูลองดูมันยากเนี่ยมัน โอ
โอ้
้
ยบักให้ไง
ย ตีได้ดิห้อย
มาแม่แม่
ตีได้ดิ กินเหล้าน้ำกันตีอะไรก็ได้ได้ดิห้อย
โอ้ยไปเลย
ร้องเพลงอยู่มันอย่ามาญาติไม่กูแท้
โอ้ย
โย่
กูแล้วกูเดี๋ยวลองกูมันมึงมาใส่มันไม่ยานไหมกู
โอ้ยหามา
โอ้ยงวนไปเลยกูกำลังงวน
ร้องไปได้เลยดิ
โอ้ย
เอารถมึงร้องผู้เดียวรถกูบ่กินมึงดอก
เด้อเด้อเด้อ